อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
วิธีปิดคำแนะนำโค้ชระหว่างแมตช์ที่ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็บอกข้อดีข้อเสียของ ฟังก์ชันนี้นะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง ก็เรื่องกันได้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ย้ำอีกครั้งกดติดตามกันหน่อยนะครับ ทุกคนเอามือสุดแสนจะน่ารักของทุกคนกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะ ก็หลายคนน่าจะชอบสำหรับฟังก์ชันนี้แล้วก็หลายคนอาจจะไม่ชอบนะ เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียก่อนที่จะไปดูวิธีการปิดกันก่อนนะว่าปิดยังไงนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้โนฟังก์ชันนี้นะข้อดีของฟังก์ชันนี้นะผมขออธิบายเลยคือสำหรับผมคือชอบนะครับ แต่ก็มีแบบนิดๆหน่อยๆที่ไม่ชอบเป็นบางส่วนนะครับสำหรับผมนะผมตีออกมาได้แค่ 2 หัวข้อนะครับสำหรับข้อดี 1 หัวข้อแล้วก็ข้อเสียอีก 1 หัวข้อ ข้อดีคือเหมือนโค้ชมันมาคอยบอกว่าเราขาดเหลืออะไรครับ เช่นแบบว่าในจังหวะนั้นเราควรเล่นอะไรดี ควรเคลียร์บอลแบบไหน ควรจ่ายบอลแบบไหนดีอะไรแบบเนี้ยมันคอยเพิ่มเติมเราให้เหมือนมาบอกเราว่าช็อตนี้คุณทำแบบนี้ได้นะ สามารถออกบอลแบบนี้ได้นะ หรือเคลียร์ขาดๆไปเลย หรือใช้การกดดันนักเตะอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันดีนะแบบนี้มันถือว่าช่วยให้เราแบบเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะ จากที่แบบเราเล่นแบบจำเจเล่นแบบเดิมเล่นแบบเสี่ยง หรือการต่อบอลแบบเดิมๆทำให้การขึ้นเกมอาจจะติดๆขัดๆก็เราได้แบบเหมือนได้ดูมุมมองของ AI ว่าอ๋อช็อตเนี้ยมึงจ่ายทะลุช่องนี้ได้นะเว้ยโยนบอลยาวได้นะ ยิงหลอดม่วงได้นะ หรือว่ายิงธรรมดาก็ได้ หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย one two 1 2ได้หมดเลยหรือว่าเคลียร์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าดี ส่วนข้อเสียสำหรับผมนะ ข้อเสียคือ บางทีมันขึ้นแบบ เด้งขึ้นมาเราเล่นๆอยู่มันเด้งขึ้นมาแบบเนี้ยปุ๊บแม่งมันไปแบบทำให้เราหลุดโฟกัสจากเกม ต้องไปเฮ้ยขึ้นมาอะไรวะอะไรเงี้ยทำให้เราหลุดโฟกัสจากเกมหรือว่าบางสายตาบางการหม่งการเล่นการเล่นการขึ้นเกมไปทำให้เราเสียจังหวะไปนะก็มีข้อเสียข้อดีประมาณนี้ เพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ มาดูวิธีการปิดกันบ้างนะ ส่วนตัวตอนนี้ก็ใน ID หลักอ่ะไอ ID สำรองเนี่ยที่เล่นนะครับ ID ของคนดูที่ผมปิดเป็นที่เรียบร้อยนะ วิธีการปิดง่ายๆนะ ถ้าใครอยากจะแบบปิดนะครับ ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะก็คือ เราเข้ามาที่การตั้งค่าครับ อันนี้คือหน้าหลักนะ เรามาที่หน้าหลักก่อน เข้ามาที่เพิ่มเติมตรงนี้ครับนะสังเกตนะด้านบนอ่ะ คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้ามาแล้วเราก็เข้ามากับการตั้งค่าเกมนะครับผม ก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนภาษาก็ไปเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก่อนนะ ส่วนตัวผมเปลี่ยนภาษาไทยจะได้เข้าใจง่ายแบบควบคุมเนาะ แล้วก็เข้ามาการตั้งค่าเล่นการตั้งค่าการเล่นนะสำหรับการใครที่จะไปปิดคำแนะนำโค้ชนะ เลื่อนลงมาสุดๆเลยครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เขียนคำว่าคำแนะนำนะ เนี่ยถ้าเราเปิด อันนี้จะแนะนำนะ ถ้าเป็นสีเขียวมันจะขึ้นเป็นสีแบบเนี้ย ถ้าเราเปิดเป็นสีเขียวเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเราปิดมันจะไม่มี มันจะไม่มีคำแนะนำขึ้นมานะก็สามารถเอาไปปิดกันได้นะสำหรับใครที่รำคาญนะครับแต่ส่วนตัวผมก็น่าจะเปิดไว้นะเพราะผมรู้สึกว่ามันเหมือนคอยเตือนคอยบอกเราว่าเอ้ยช็อตเนี้ยคุณควรทำอะไรประมาณนี้ในมุมมองของ AI อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าดีนะสำหรับฟังก์ชันนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าชอบหรือเปล่านะสำหรับคำฟังก์ชันคำแนะนำของโค้ชระหว่างเกมนะส่วนตัวผมชอบนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับฝากกดติดตามกันด้วยนะถ้าสงสัยอะไรยังไงจากการอัปเดตนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้เดี๋ยวทำคลิปมาสรุปให้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับผม